เมื่อคืนนี้ถึง ที่พักก็ เกือบเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้พักอยู่ที่ตำบลสระไครอำเภอ เมืองจังหวัดหนองคายแล้วนะครับ นี่คือถนนมิตรภาพนะครับ มาจากอุดรนี่ไปหนองคายนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณ 10 โลนะ ประมาณ 10 กว่าโลจะถึงตัวหนองคาย ก็แวะพักที่นี่ก่อน นี่อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสระไคร นะฮะ นู่นอำเภอเพนครับ อำเภอเพนยูเทิร์นกลับนะ เพนอุดร ที่นี่นะครับถิ่นสุขรีสอร์ท ถิ่นสุขรีสอร์ทครับ เช็คอินนะครับ 222 หมู่ 5 ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพนจังหวัดอุดรธานี 0986659224 ครับ เป็นบริษัทวิไลพันธ์นะ เราจะไปที่สระไครนะครับ ยังไม่ถึง ตอนนี้ยังอยู่ในเขตอุดรอยู่แต่ก็ใกล้แล้วนะครับ เข้าพักยังที่พักตรงนี้ก่อนครับ นี่นะฮะ สวยมากเลยนะ สวยสวย บริษัทก็จำหน่ายนะครับ ไปด้วยนะครับ นายกราฟิกนะครับ หมู่ 5 บ้านถิ่นตำบลบ้านธาตุอำเภอเพนนะครับ เบอร์โทร 0900211322 ครับ งานป้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการทำ โฆษณาประชาสัมพันธ์